เออทำงานอะไรเยอะ
ได้ดาวลาว
ไอ้ที่ก็
นี่
ว่า ต้องใครอ่ะ
กล้องเองไงกล้องงานไอ้ดีรักเปิดกล้องเขียนกินลางใช่ไหม
อืม
เปิดกล้องเองกูสวัสดิ์นะ
โอ้ยว่า
ทิปแรมทิป
ว่า
ปบปับปบปับมา
แรมที่แกรับไหม
อ๋อ
ไอ้เดมีอยู่เป็นหน้าทิปแรมคนแล้วก็เจ้าที่ดาวเพลงนี่ถึงเดียว ทิปแรม
หมดเลย
แกทำได้เรียบเรียบ
กูเจ้าอ่ะอีไม่หลับคนไม่หลับคนนะ ถ้าไม่หลับไม่ได้ แต่อะไรมัน มันแต่งกรอ
ตอนแรกเนี่ยเข้าไปลากพนักงานเซเว่นคนนี้ออกมาจากเซเว่นก่อนนะครับ
ไม่ทันได้แดงคนแล้วสีมันแดง
ยืนเถียงกันอยู่พักหนึ่ง
อ่า
ก่อนที่จะตัดสินใจ
ไฟไฟแดงลมไงก้าว